สวยไหมคะ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาจากหัวหมากนะคะกำลังมุ่งหน้าเข้าสวนหลวงร9ค่ะ น่ารักไหมคะ ฉายาเขาน้องโตเอ้ยอะไรนะคะน้องเก๊กฮวย บางคนบอกว่าไม่เพราะค่ะขอเป็นน้องมะม่วงดีกว่า บางคนบอกไม่เอารูปร่างเหมือนกล้วยหอมค่ะ น่ารักทุกชื่อเลยค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ ทุกคนจะมีมือถืออยู่ในมือนะคะแล้วก็ถ่ายแล้วก็บันทึกภาพเก็บไว้ในความทรงจำนะคะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสะดวกสบายมากเลยนะคะ น้องเก๊กฮวยใช่ไหมคะหรือน้องมะม่วง หรือน้องกล้วยหอม น่ารักทุกชื่อเลยค่ะ ออกจากสวนหลวงแล้วนะคะขบวนนี้
Please stand behind the yellow line and wait for the next train.
อันนี้เราเดินเรื่อยๆนะคะ จากสถานีด้านนู้น มาสถานีด้านนี้ค่ะเมื่อกี้เราถ่ายรถที่มาจากหัวหมากเข้าสวนหลวงเดี๋ยวเราจะถ่ายรถที่มาจากทางด้านสมุทรปราการเข้าสวนหลวงบ้างนะคะชอบค่ะ อยากเก็บภาพเขาไว้มาแล้วค่ะเหมือนจะมาแล้วนะคะรีบๆนู่นเลย น้องเก๊กฮวยน้องมะม่วงน้องกล้วยหอม ใครมีฉายาให้ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองอีกไหมคะ ดูบรรยากาศเลยนะคะน่ารักไหมคะกำลังมุ่งหน้ามานะคะ จากฝั่งสมุทรปราการนะคะรถเขาเร็วมากนะคะข้างนอกก็สวยเหมือนยานอวกาศเลยข้างในก็สวยค่ะ ไม่มีคนขับนะคะเป็นรถที่ไม่มีคนขับ แต่ขณะนี้จะมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแลอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูผู้โดยสารลงจากขบวนรถนะคะ เราว่ารถเขาน่ารักจังเลย เดี๋ยวประมาณปลายปีหรือต้นปีหน้าสายสีชมพูก็จะเปิดนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆ เก็บทุกประสบการณ์หาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะ น่ารักไหมคะ
หยอกล้อกันขณะรอขบวนรถขอบคุณค่ะ
เห็นไหมคะมีแต่คนมีกล้องมือถือ แล้วก็เดินสวนไปสวนกันมา ถ่ายรูป นะคะ อันนี้เก็บมาฝากนะคะ อันนี้มุ่งหน้าสถานีไปทางหัวหมากค่ะ มีข่าวดีนะคะเพื่อนๆ เห็นว่าเขาจะขยายเวลาแล้วนะคะ จาก 9 โมงถึง 2 ทุ่มจะเป็น 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม นะคะ แล้วก็ขยายสถานีจากหัวหมากต่อไปด้วย เดี๋ยวเรารอฟังข่าวกันนะคะ สวัสดีค่ะ